ส่วนบทบาทสำคัญแม่เลี้ยงมาทวีป้าแจ๋วเลือกบีน้ำทิพย์มารับบทบาทนางแบบเก่าที่รักสบายเห็นแก่เงิน
เป็นบทที่ค่อนข้างท้าทายเหมือนกัน เพราะว่าต้องมาเล่นกับน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นน้องคิมเบอร์รี่ น้องเจมส์จีอะค่ะ เด็กมากเลย <laughs> กดดันป้าแจ๋ว <laughs> จริงๆแล้วชอบผลงานป้าแจ๋วมากๆค่ะ แล้วก็ดีใจที่วันนี้ป้าแจ๋วเลือกให้มารับบทตัวละครตัวนี้อะค่ะ รับรองว่าเรื่องนี้แซ่บแน่ๆค่ะ ถ้าบีบอกว่าแซ่บแล้วต้องแซ่บจริงๆค่ะ
งานนี้ป้าแจ๋วยังสั่งทำเข็มกลัดเพชรรูปหงส์ที่มีเพชรประดับกว่า หกร้อย เม็ดที่ออกแบบขึ้นมาใหม่โดยแบรนด์กราโด มูลค่ากว่า สาม ล้านบาท ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญของเรื่อง นอกจากนี้ยังได้ก้องปิยะ หน่งวสันต์ แจ็คเมทัศน์ น้ำหนึ่ง และสองนักร้องคู่จิ้นจาก เอ เอฟ สิบเอ็ด เอมน้ำมาร่วมสร้างสีสัน โดยบ่วงหงส์เตรียมเปิดกล้องถ่ายทำเดือนมีนาคมนี้ค่ะ โซพิดาสุขันโทรายงาน
ค่ะ นี่แค่ fitting นะคะเอ่อเราก็เห็นว่าลงทุนแล้วค่ะ
ค่ะ
ของเข็มกลัดเนี่ยโห
ใส่ใจรายละเอียดมากเลยทีเดียวนะคะของแท้นะคะ
มาก ค่ะ
สามล้านบาทค่ะ รอติดตามบรรยากาศการถ่ายทำกันได้ทางโต๊ะข่าวบันเทิงของเราเนี่ยแหละค่ะ